เป็นนั้นว่าวันนี้ ก็ขอนำนิวรณ์5ประการในมหาสติปัฏฐานสูตร มา แนะนำท่าน ก็ขอท่านหลายได้โปรดรับทราบไปด้วยว่านี่เป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ใช่ว่าผมเป็นพระศาสดาเสียเอง ฉะนั้นเพื่อป้องกันกันที่จะคิดว่าผมเป็นศาสดาเสียเองก็ขอนำพระบาลีขึ้นต้นโดยย่อ พอเป็นนิทัศนะมากล่าวให้ท่านฟัง ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ท่านตรัสว่ากถัญจะภิกขเวภิกขุ ธัมเมสุธัมมานุปัสสีวิหารติเป็นต้น ความในข้อนี้มีอยู่ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็อย่างไรภิกษุ ย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมอยู่เนืองเนืองอยู่ ก็ดูก่อนที่ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรม คือนิวรณ์ห้า พอดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็อย่างไรภิกษุ ย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมคือนิวรณ์ห้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ เมื่อกามฉันทะความพอใจในกามารมณ์ มีภายในจิต ก็ย่อมรู้ชัดว่ากามฉันทะ มีภายในจิตของเรา เมื่อกามฉันทะไม่มีภายในจิตก็ย่อมรู้ชัดว่ากามฉันทะไม่มีภายในจิตของเรา อันหนึ่งความที่กามฉันทะอันยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นโดยประการใด ย่อมรู้ด้วยประการนั้นอันหนึ่งกามฉันทะที่เกิดขึ้นแล้ว หนึ่งกามฉันทะที่เกิดขึ้นแล้วเสียได้ด้วยประการใด ย่อมรู้ด้วยประการนั้นมันน่าจะคำละจะตกคำละแล้วเนี่ย ย่อมรู้ด้วยประการนั้นด้วยอันหนึ่งกามฉันทะที่อันตนละเสียแล้วไม่เกิดขึ้นด้วยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้น อันหนึ่งพยาบาทความคิดแช่ง สัตว์ให้พินาศมีณในจิต ย่อมรู้ชัดว่า พยาบาทมีอยู่ในจิตของเรา หรือเมื่อพยาบาทไม่มีภายในจิตก็ย่อมรู้ชัดว่าพยาบาทไม่มีในจิตของเรา อันหนึ่งความที่พยาบาทอันยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นโดยประการใด ย่อมรู้ไปด้วยประการนั้นอันหนึ่งความพยาบาทที่เกิดขึ้นแล้ว ที่เกิดขึ้นแล้วเสียได้ด้วยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้น อันหนึ่งความที่พยาบาทอันตนละแล้วไม่เกิดขึ้นด้วยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้น อันหนึ่งถีนมิทะความคร้าน กายและง่วงเหงา ถีนมิทะความคร้านกายนี่หมายถึงความขี้เกียจ ด้วยความง่วงง่วงความง่วงเหงามีในจิตย่อมรู้ชัดว่าถีนมิทะมีอยู่ในจิตของเรา หรือว่าถีนมิทะไม่มีภายในจิตก็ย่อมรู้ชัดว่าถีนมิทะไม่มีภายในจิตของเรา อันหนึ่งความที่ถีนมิทะอันยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นด้วยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้น อันหนึ่งความละถีนมิทะที่เกิดขึ้นแล้วเสียได้ด้วยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้น อันหนึ่งความละถีนมิทะที่เกิดขึ้นแล้วเสียได้ด้วยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้น อันหนึ่งความที่ถีนมิทะอันตนละเสียแล้วไม่เกิดขึ้นด้วยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้น อันหนึ่งอุทธัจจะความฟุ้งซ่านและรำคาญใจมีณในจิต ย่อมรู้ชัดว่าอุทธัจจะกุกุจจะมีอยู่ในจิตของเรา ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดา ขอโทษ หรือว่าเมื่ออุทธัจจะ ไม่มีณในจิต ก็ย่อมรู้ชัดว่าอุทธัจจะไม่มีในจิตของเราอันหนึ่ง ความที่อุทธัจจะจะอันจะเกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นด้วยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้น อันหนึ่งการละอุทธัจจะที่จะเกิดขึ้นแล้วเสียได้ด้วยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้น อันหนึ่งความที่อุทธัจจะจะเกิดขึ้นอันตนละได้แล้วไม่เกิดขึ้นต่อไปอีกด้วยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้น อันหนึ่งวิจิกิจฉาความเคลือบแคลงสงสัยภายในจิต ย่อมรู้ชัดว่าวิจิกิจฉามีอยู่ในจิตของเรา หรือเมื่อวิจิกิจฉาไม่มีภายในจิตก็ย่อมรู้ชัดว่าวิจิกิจฉาไม่มีภายในจิตของเรา อันหนึ่งความที่ วิจิกิจฉาอันยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นด้วยประการใด ก็ย่อมรู้ด้วยประการนั้นอันหนึ่งความที่วิจิกิจฉาเกิดขึ้นแล้วเสียด้วยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้น อันหนึ่งความที่วิจิกิจฉาตนละแล้วเสียด้วยประการใดย่อมรู้ด้วยประการนั้น ดังนี้ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรม เป็นภายใน บ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมเป็นภายนอกบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมเป็นทั้งภายในภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นภายในบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมขึ้นความเสื่อมไปภายในบ้างในธรรมบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในธรรมบ้าง ก็หรือสติธรรมมีอยู่เข้าไปตั้งไว้เฉพาะหน้าแก่เธอ แต่เพียงสักแต่ว่าเป็นที่รู้แต่เพียงสักแต่ว่าเป็นที่อาศัยระลึก ย่อมไม่ติดอยู่ด้วยย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมคือนิวรณ์ห้าอย่างนี้ นี่เนื้อของพระบาลีที่องค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านำมาสอน ในตอนต้นเป็นสมถภาวนาในตอนหลังเป็นวิปัสสนาภาวนา ตอนนี้ก็มาคุยกัน ถึงเรื่องที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่านิวรณ์ห้าประการนั้นก็มีอยู่หนึ่งกามฉันทะ ความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสนิ่มนวล คือสัมผัสที่เรามีความต้องการ นี่อย่างหนึ่ง สองโทสะและพยาบาทคือการคิดประทุษร้ายบุคคลอื่นอย่างหนึ่ง สามถีนมิทะความง่วงเหงาหานอนอย่างหนึ่ง สี่อุทธัจจะกุกุจจะความฟุ้งซ่านรำคาญอย่างหนึ่ง ห้าวิจิกิจฉาความสงสัยในคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างหนึ่ง นี่รวมแล้วก็มีอยู่ห้าอย่าง นี้ถ้าเราจะพิจารณาตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนนี้ถ้ายึดจิตตานุปัสสนามหาสติปัฏฐานเป็นศูนย์ ท่านบอกว่าจิตเรามีความรู้สึกว่านิวรณ์ห้าประการคือกามฉันทะพยาบาทอุทธัจจะกุกุจจะ ถีนมิทะวิจิกิจฉา มันเกิดขึ้นในจิตของเราเราก็รู้ว่าอาการทั้งหลายเหล่านี้มันเกิดขึ้นในจิตของเรา หรือว่าสิ่งทั้งห้าประการนี้มันไม่เกิดในจิตของเราเราก็รู้ว่ามันไม่เกิดในจิตของเรา และสิ่งทั้งห้าประการที่มันเกิดขึ้นแล้วเราละไปได้ด้วยอาการอย่างไร เราก็มีอารมณ์รู้อยู่ว่าเราละไปได้ด้วยอาการอย่างไร นี่ชื่อว่าเอาจิตเข้าไปรู้ไว้เป็นด้านสมถภาวนา เท่านี้เข้าใจแล้วหรือยัง ถ้าเป็นผมฟังเองผมก็ไม่เข้าใจ แต่ได้ว่าพวกท่านรับฟังพวกท่านเข้าใจหรือเปล่า ผมก็เข้าใจว่าท่านยังไม่เข้าใจ หรือว่าบางท่านที่ศึกษามาแล้วอาจจะเข้าใจดีสำหรับพระเก่าและนักปฏิบัติเก่า สำหรับนักปฏิบัติใหม่อาจจะยังไม่เข้าใจ ก็เลยถือโมเมว่าท่านยังไม่เข้าใจไว้ก่อน ขอแนะนำตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่ากามฉันทะมันเกิดขึ้นในจิตของเราอารมณ์รัก รักรูปสวย จะเป็นรูปคนรูปสัตว์รูปวัตถุก็ช่างเหมือนกันหมด อย่าไปมุ่งเอาแต่เฉพาะคนอย่างเดียว ขึ้นชื่อว่ารูปสวยไม่ว่ารูปอะไรทั้งหมด เป็นรูปเหมือนกัน ถ้าเราพอใจในรูปสวยคิดว่ามันจะสวยทรงตัวนี่เป็นกิเลส เสียงเพราะเสียงคนเดียวเสียงสัตว์เสียงดีดสีตีเป่าคนดนตรีเสียงของสีกันเสียงไม้กระทบกันเสียงโลหะกระทบกัน ถ้าติดใจในเสียงนั้นเป็นกิเลสเป็นกามฉันทะ กลิ่นหอมจะเป็นกลิ่นอะไรก็ช่าง ถ้าใจยังติดอยู่ในกลิ่นหอมยังจัดว่าเป็นกิเลส รสอร่อย ถ้าเราติดในรสก็เป็นกิเลส อาการสัมผัสทางกายถ้าพอใจในการสัมผัสมันก็เป็นกิเลส เนี่ยการห้าอย่างนี้มันเกิดขึ้นในจิตของเราหรือเปล่าท่านให้พิจารณาไว้เสมอจิตตานุปัสสนามหาสติปัฏฐานนี่เป็นตัวยืน ถ้าเราเจริญเป็นกรรมฐานทิ้งอาการจิตตานุปัสสนามหาสติปัฏฐานเสร็จแล้วแล้วก็เสร็จ ท่านบอกว่ามหาสติปัฏฐานให้เอาสติเข้าไปคุมจิตไว้เสมอ นี่สมมติว่าถ้ากามฉันทะประเภทนี้มันเกิดขึ้นเราจะหักล้างมัน เวลาที่มันไม่เกิดขึ้นมีอารมณ์โปร่งเราก็รู้ไอ้ตัวนี้ไม่ได้พูดละ เอาว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเราจะหักล้างมันด้วยวิธีไหน วิธีที่จะหักล้างกามฉันทะนั่นก็คือต้องใช้อสุภกรรมฐานเพราะไม่ต้องสินะ ในมหาสติปัฏฐานสูตรก็มีปฏิกูลสัญญา อาการ32ที่เราฟังกันมาแล้ว ว่าร่างกายของคนและสัตว์มันมีสภาวะสกปรก แบ่งส่วนออกเป็นอาการ32เต็มไปด้วยความสกปรกโสโครกนึกเอาก็แล้วกัน อุจจาระปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเสลดน้ำลายอันนี้มันสะอาดและมันสกปรก หรือว่าธาตุบัพ เอาจิตถอยลงไปหาตัวต้น ธาตุสี่ที่ประกุมกันเข้ามาร่างกายมันเป็นของสะอาดและสกปรกนี่เราศึกษากันมาแล้ว มันเป็นของสกปรก นึกว่านวสีต้องน้อมเข้าไปโน่นอีก นวสีนั่นก็คือหมายความว่า คนที่ตายแล้ววันหนึ่งสองวันสามวันห้าวัน10 วันก็ว่าเรื่อยไป มันขึ้นเน่าอืดพองจนกระทั่งน้ำเหลืองไหลแล้วก็ร่างกายโทรมลงมาเหลือแต่กระดูกเป็นต้น อาการทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องของร่างกายที่เราพอใจ มันเป็นของน่ารักหรือว่าน่าเกลียด นี่การศึกษาในเรื่องนิวรณ์ต้องถอยหลังไป อาการตัวนี้คือว่านวสีก็ดีธาตุสี่ก็ดีปฏิกูลบับก็ดี ทั้งสามรายการนี้เป็นเครื่องหักล้างกามฉันทะ เราพิจารณาว่าสิ่งที่เราต้องการว่ามันสวยสดงดงามในความจริงมันสกปรกเหลือแสน มันมีสภาพเหมือนกับถุงอุจจาระ เคลื่อนที่ได้ ให้พิจารณาแบบนี้นะ จะมานั่งว่ากันละเอียดจี้กันทุกจุดแต่มันก็ไม่ไหวถอยหลังไปดูตัวเดิม ถ้าเราพิจารณาอย่างนี้ว่าเสมอๆได้จิตเป็นสมาธิจิตทรงตัวจริงๆอารมณ์จิตก็จะรู้สึกว่าร่างกายของคนและสัตว์ที่เราหลงรักนั้นมันเป็นของสกปรก อารมณ์เบื่อที่เรียกกันว่านิพพิทาญาณมันก็จะปรากฏ ถ้าอารมณ์ทรงตัวจิตวางเฉยในความพอใจในความรักระหว่างเพศมันก็จะปรากฏที่เรียกว่าสังขารุเปกขาญาณ หรือว่าถ้าด้านว่าด้านสมถะก็เรียกว่าตัวสมาธิทรงตัวอุเบกขาในสมาธิเกิดขึ้น อารมณ์เกลียดอารมณ์รังเกียจร่างกายเป็นเอกคตารมณ์เป็นอารมณ์ทรงตัว และความวางเฉยที่เห็นว่าร่างกายของคนและสัตว์เป็นของน่าเกลียดเป็นที่ไม่พอใจใจเรามีความสบายไม่หลงไหลใฝ่ฝันในร่างกายมันก็ปรากฏ อย่างนี้เรียกว่าอุเบกขาอารมณ์ในด้านสมถภาวนา เป็นนั้นว่าถ้าอารมณ์อย่างนี้เกิดขึ้นจิตเราก็รู้ว่านี่เราสามารถตัดนิวรณ์ได้ด้วยเพราะอาศัยหนึ่ง ปฏิกูลบัพพิจารณาการ32 สองธาตุบัพพิจารณาด้วยอำนาจของธาตุสี่ สามนวสีระบับพิจารณาด้วยเมื่อมีสภาพร่างกายเหมือนกับซากศพ ตอนนี้ถ้าหากว่าสำหรับนิวรณ์ตัวที่สองความโกรธความพยาบาท มันเกิดขึ้นกับจิตหรือเปล่าถ้าเกิดขึ้นอย่างจิตเราก็รู้อยู่ว่าเกิดขึ้น ต้องเอาสติเข้าไปคุมไว้เสมอ นี่ถ้ารู้มันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องหาทางหักล้างให้มันพินาศไป วิธีหักล้าง ความโกรธและความพยาบาท นี่ความจริงอยู่ทางท้ายนะ <coughs> แต่ผมเอามาใช้ก่อน เอามาใช้แต่ตอนนี้ท่านบอกให้รู้อยู่แต่ผมคิดว่ารู้อยู่แล้วก็ทำลายเสียเลยถ้าไม่เกิด นั่นแล้วก็ใช้พรหมวิหารสี่ซึ่งมีอารมณ์ตรงกันข้าม ความโกรธความพยาบาทเป็นอารมณ์แห่งความโหดร้าย แต่ว่าพรหมวิหารสี่เป็นอารมณ์แห่งความรักสงสาร ซึ่งมีอาการต่างกัน โดยที่เรามีความรู้สึกอยู่เสมอว่าคนทุกคนในโลกที่เกิดมานี้ ไม่มีใครต้องการศัตรู คนทุกคนต้องการความเป็นมิตร ในกิจทุกอย่างที่ทำไปก็ทำไปว่าคิดว่ามันดี แต่ถ้าว่าที่เกิดไม่ถูกใจเราขึ้นมาเป็นที่ไม่ชอบใจเราทั้งการกระทำของเขาก็ดีการพูดก็ดี นั่นก็เป็นเพราะว่าการรู้เท่าไม่ถึงการหรือว่าการหลงผิดของเขา เราจะทำยังไงกับเขาเมื่อเขาทำอย่างนั้นจิตเราก็ให้อภัยเป็นอภัยทานเสีย โดยมีความรู้สึกว่านี่เขาหลงผิดไปในเนื้อแท้จริงๆเขาไม่มีความต้องการอย่างนั้น นี่สำหรับในมหาสติปัฏฐานท่านให้ใช้พรหมวิหารสี่คือเมตตากรุณาสมณการเป็นเครื่องหักล้าง อารมณ์ความโกรธหรือความพยาบาท ความจริงอารมณ์อย่างนี้ควรจะมีประจำจิตกันตั้งแต่ลืมตาขึ้นมามีความรู้สึกนอนตื่นขึ้นแล้ว พิจารณาว่าร่างกายของคนและสัตว์สกปรก เราจะให้อภัยกับบุคคลผู้กระทำความผิดโดยมีความเข้าใจผิดคิดว่าการอย่างนั้นมันเป็นของดีจัดเป็นอภัยทาน อย่างนี้เมื่อจิตเราทรงได้การอย่างนี้ก็ชื่อว่าเราหักล้างความโกรธความพยาบาทเสียได้ แล้วจิตเราก็รู้ว่านี่เราหักล้างในความโกรธความพยาบาทเสียได้โดยการของพรหมวิหารสี่ก็จำไว้ แล้วจิตใจของเราให้ทรงพรหมวิหารสี่เป็นปกติ นี่มาความง่วงเหงาหอนนอนถีนมิทะจิตคร้านกายคร้านก็หมายกายขี้เกียจไอ้ตัวง่วงขึ้นมาเนี่ยมันขี้เกียจ เรื่องความง่วงเหงาหอนนอนเกิดขึ้นเรารู้ชัดว่านี่ความง่วงมันเกิดขึ้นแล้ว และการความง่วงมันเกิดขึ้นเราก็รู้อยู่แล้วท่านบอกว่าถ้าไม่ง่วงเหงาหอนนอนเกิดขึ้นเราก็รู้อยู่ ในเมื่อความง่วงเกิดขึ้นแล้วเราหักล้างทำลายไปด้วยอาการอย่างใดเรารู้อาการอย่างนั้น ตอนนี้เราก็ต้องมาใช้อาการหักล้าง พระพุทธเจ้าทรงเคยแนะนำพระโมคคัลลา ในขณะที่ไปเจริญสมณธรรมอยู่ในป่าในเขา ตอนนั้นเกิดความง่วงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จไป แนะนำว่าโมคคัลลานะถ้าความง่วงมันเกิดขึ้น เธอจงลืมตาให้กว้างเอามือขยี้ตาบ้าง แงนดูดาวเสียบ้าง เอาน้ำล้างหน้าเสียบ้าง ลุกขึ้นเดินเสียบ้างมันจะได้คลายความง่วง แต่ว่าอาการง่วงกับอาการเพลียต้องระวังให้ดี บางทีตอนกลางวันเรามีงานหนักไม่ได้พักไม่ได้ผ่อน ร่างกายมันเพลียต้องการพักผ่อนเราอาจจะเข้าใจว่าความง่วงก็ได้ต้องระวังนะครับ ฉะนั้นในเวลาหัวค่ำก็ไม่ควรจะใช้ความพยายามให้มากนัก ควบคุมกำลังใจพอสมควรก็นอนพักผ่อน ตื่นขึ้นตอนดึกจิตใจเราสบายร่างกาย มีกำลังดีหายจากการเพลียก็เร่งรัดปฏิบัติความดี ข้อที่สี่องค์สมเด็จพระชินสีห์กล่าวถึงอุทธัจจะกุกุจจะอารมณ์ที่มีการฟุ้งซ่านและรำคาญ อารมณ์ฟุ้งซ่านและรำคาญนี่เวลานี้เราศึกษาในมหาสติปัฏฐานสูตร จิตเรารู้อยู่ว่าเวลานี้มันฟุ้งเหลือเกิน ควบคุมกำลังใจไม่อยู่ องค์สมเด็จพระบรมครู บอกให้หันเข้าไปใช้อานาปานุสติ คือว่า อานาปานุสติ มหาสติปัฏฐานการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก ตอนนี้ไม่ต้องภาวนาหรือไม่ต้องพิจารณา ถ้าไปภาวนาและพิจารณาเข้ามันจะฟุ้งใหญ่ ก็เลยไม่ต้องภาวนาและไม่ต้องพิจารณาเอาแต่เพียงว่าเรากำหนดรู้ เอากันแต่เพียงว่ากำหนดรู้ลมหายใจเข้าใจออกเวลานี้ให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าเอาไม่แค่ลมหายใจให้จิตเป็นอยู่เฉพาะลมหายใจ เวลาให้ใจออกก็รู้อยู่ให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ และการทำอย่างนี้อย่าทำให้มากนักทำระยะเวลาสั้นๆ2 นาที3 นาที5 นาที10 นาทีเป็นอย่างมาก เห็นว่าถ้ามันจะสั้นจริงๆแล้วก็ เลิกมันซะเลย ถ้าทนไม่ไหวจริงๆเลิกเพราะตามธรรมดาจิตเราจะไปนั่งบังคับให้มันทรงตัวจริงๆไม่ได้ แต่ว่ามันมีสภาพท่องเที่ยวมานาน แล้วก็เวลาทำก็ไม่ควรจะตั้งเวลาแน่นอน เวลาไหนสบายนั่งท่าไหนยืนท่าไหนนอนท่าไหนเดินอยู่ใช้ได้หมด ไม่ต้องไปนั่งขัดสมาธิให้มันเป่งที่อย่างเดียว นี่วิจิกิจฉาข้อสุดท้ายความสงสัยในคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนนี้น่าจะสงสัยมากที่สุดก็คือร่างกายสกปรก เราก็ไปดูที่คนที่เรารักที่เราเห็นว่าสวยรูปสวยนัก เสียงเพราะนักกลิ่นหอมนักอะไรเนี่ย ไปดูจริงๆใกล้ๆเวลาที่แกถ่ายอุจจาระปัสสาวะออกมา แล้วไปดูที่ว่าอุจจาระปัสสาวะของแกนั้นมันสะอาดหรือสกปรก อุจจาระเป็นอาหารที่กินเข้าไป ปัสสาวะเป็นน้ำที่ดื่มเข้าไป เวลาที่แกถ่ายเข้าไปเรามากินเรามาดื่มได้ไหม แก้กันง่ายๆแค่นี้ไม่ต้องว่ากันละเอียด นั่งนึกว่าร่างกายทั้งร่างกายมันมีอะไรบ้างหันไปดู ปฏิกูลบับ แล้วหันไปดูธาตุสี่ แล้วก็หันไปดูนวสีเก้า ว่าท่านกล่าวว่ายังไง ว่าสภาพที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าสกปรกนั้นมันสกปรกจริงไหม ตอนนี้ต่อมาก็มาในตอนท้ายท่านบอกว่าจงอย่ายึดถือร่างกาย คือว่าธรรมารมณ์อารมณ์ที่เป็นธรรมส่วนนี้ไม่ใช่กายคือกามฉันทะพยาบาทอุทธัจจะ อุทธัจจะอะไรกันแล้วก็วิจิกิจฉาความสงสัยหรือว่าความง่วงเหงาหอนอน ทั้งหมดนี้ท่านบอกว่าจงอย่ายึดถือมันเลยอย่าถือมันไว้ อย่าให้มันมีอยู่ในใจเพราะว่าถ้ามันมีอยู่มันก็สร้างแต่ความเร่าร้อนไม่มีความสุข อย่ายึดถือมันเป็นอารมณ์ขึ้นชื่อว่ารูปสวยเสียงเพราะทิ้งไปจากอารมณ์ของจิต เพราะร่างกายนี้มันไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเรามันไม่มีสภาพทรงตัวมันเต็มไปด้วยความสกปรก อารมณ์แห่งความโกรธความพยาบาทก็จงทิ้งไปเสีย เนี่ยความฟุ้งซ่านจงควบคุมกำลังใจให้ทรงตัว ขึ้นชื่อว่าความสงสัยในสภาวะที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าร่างกายและโลกนี้เป็นอนิจจังทุกอย่างของโลกมันไม่เที่ยง สภาวะของโลกมันเป็นทุกขังมันเป็นทุกข์มันก็สลายตัวไปในที่สุด ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีการทรงตัว และเรายังจะถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราอยู่เพื่อประโยชน์อะไร องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสว่าเมื่อเห็นแล้วก็สักแต่ว่าเห็น จงอย่าเข้าใจว่ามันเป็นเราเป็นของเรา จงคิดไว้แต่เพียงว่าไอ้เจ้าร่างกายเรา ร่างกายเขา ที่เป็นอารมณ์สร้างนิวรณ์นี้ มันก็สักแต่ว่าเป็นที่อาศัยของจิตเท่านั้น มันเป็นสภาวะเต็มไปด้วยความสกปรก มันเป็นสภาวะเป็นปัจจัยที่สร้างอารมณ์ให้เกิดความรักผิดๆมันเป็นสภาวะที่สร้างอารมณ์ให้เกิดความโกรธความพยาบาท เป็นปัจจัยของความชั่วเราจะไม่ยอมรับนับถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราต่อไป เราไม่ยอมยึดถือในร่างกายด้วยและก็ไม่ยอมยึดถือในวัตถุทุกอย่างในโลกว่าเป็นเราเป็นของเรา ถือว่าตายแล้วก็ไปไม่ได้เกาะมันไว้ใจก็เป็นทุกข์ อารมณ์ของเราจะเป็นสุขได้เพราะหนึ่งเราไม่ติดในร่างกาย และเราก็ไม่ติดในวัตถุทั้งหลายอารมณ์ใจของเราก็จะเข้าถึงที่สุดของความทุกข์คือพระนิพพาน อรบรรดาพโยคาวาจรทุกท่านการเวลาที่จะแนะนำกันวันนี้รีบพูดไปหน่อย เพราะว่าเรื่องยาว ขอทุกท่านจงทรงอารมณ์พิจารณาตามที่แนะนำมาแล้วนี้ และก็ทบทวนมาตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงบทนี้เพื่อจิตบริสุทธิ์ของท่านจนกว่าจะถึงเวลาอันสมควรที่หันเที่ยที่ท่านเห็นว่ามันจะสมควรของท่าน จะเลิกเมื่อไรก็เลิกได้ตามอัธยาศัยเวลาปฏิบัติจะนั่งกันได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้จะนั่งท่าไหนขัดสมาธิพับเพียบนั่งเก้าอี้ห้อยขา ได้ทุกอย่างทางกายให้มันดีเข้าไว้จะไปฝืนมันใจจะได้มีความสะดวก เอาล่ะสำหรับวันนี้ก็ขอยุติคำแนะนำไว้แต่เพียงเท่านี้